สวัสดีค่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะก็มาพบกับครูเปรี้ยวอีกแล้วนะคะ ในช่วงกิจกรรมแบบฝึกหัดนั่นเองนะคะ ในช่วงนี้นะคะให้เด็กๆค่ะ เตรียมใบงานของตัวเองค่ะทั้งสามวิชาขึ้นมานะคะ แล้วก็เราจะไปเรียนรู้กันทีละหนึ่งวิชานะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคะเรามาเริ่มกันที่วิชาแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะ เด็กๆหยิบใบงานวิชาภาษาไทยขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดมาที่หน้านี้นะคะ นี่เลย วันนี้นะคะจะเป็นพยัญชนะคอควายนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นคำเกี่ยวกับคอควายนะคะ ให้เด็กๆค่ะ เขียนตามเส้นประเหมือนเดิม แล้วก็ฝึกอ่านนะคะ แล้วก็ระบายสีรูปภาพควายด้วยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมเขียนชื่อของตัวเอง ถ่ายรูปคู่กับใบงานส่งมาให้ดูด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรามาต่อกันที่วิชาที่สองกันเลยนะคะ วิชาที่สองก็คือวิชาภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ เปิดมาเลยค่ะ นี่เลยเปิดมาปุ๊บก็จะเจอแบบนี้เลย ก็จะมีนี่เลยค่ะ ช่องสี่เหลี่ยมก็จะเป็นคำศัพท์ใช่ไหมคะ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นรูปภาพเหมือนเดิมเลย เหมือนเมื่อวานนะคะ ให้เด็กๆเติมค่ะ นำนี่นำคำศัพท์ในวงในช่องนี้มาเติมตามรูปภาพนะคะ ให้ถูกต้องนะคะ ให้คุณพ่อหรือว่าคุณแม่คอยช่วยนะคะ เมื่อทำกิจกรรมนะคะ เมื่อเด็กๆลองเมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมค่ะ เขียนชื่อของตัวเองนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับใบงานมาให้ดูด้วยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆคะเรามาถึงที่วิชาสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดมาที่หน้านี้เลยนะคะ หน้าสุดท้ายเลยนะคะ เด็กๆลองดูนะคะ ซึ่งอันนี้ครูเปรี้ยวจะทำให้เด็กๆลองดูนะคะ ถ้าเด็กๆไม่เข้าใจนะคะ เด็กๆก็สามารถดูตามของครูเปรี้ยวได้เลยนะคะ อย่างนี้เลย เขาบอกว่าให้เขากำหนดบอกว่ากำหนดให้หนึ่งรูปผลไม้หนึ่งรูปแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ หนึ่งรูปเนี่ยเท่ากับ ผลไม้ สิบห้า ผลนี่ซึ่งครูเปรี้ยวก็เอาผลไม้หนึ่งรูปเท่ากับ สิบห้า ผล ก็คือมะม่วงหนึ่งลูกเนี่ยก็จะแทนเป็นเลข สิบห้า นั่นเองนะคะ ตอนนี้แต่ละลูกก็จะเป็นเท่ากับ สิบห้า หมดเลยทุกรูปเลยนะคะ แล้วก็ข้างล่างค่ะ ข้อหนึ่งถึงข้อแปดนะคะ เขาก็จะมีคำถามนะคะ ซึ่งคำถามของเขาแต่ละคำแต่ละแต่ละข้อเนี่ย เขาก็จะถามว่าอย่างเช่นข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าแผนภูมิภาพนี้แสดงผลไม้กี่ชนิดนะคะ นี่ก็จะเป็นก็จะนับเด็กๆก็นับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ มีอยู่ด้วยกัน หก ชนิด ครูเปรี้ยวก็เขียนเลข หก ไว้ให้เด็กๆนะคะ ดูข้อต่อไปนะคะ เด็กๆก็ลองดูนะคะ ลองดูของครูเปรี้ยวนะคะ แล้วก็ลองทำดูนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็เขียนชื่อเล่นตรงข้างล่างนี้ก็ได้นะคะ เขียนชื่อเล่นแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับใบงานส่งมาให้คุณครูดูนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมแบบฝึกหัดของครูเปรี้ยวนะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้เด็กๆอย่าลืมนะคะ ทบทวนใบงานของตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้เสร็จสมบูรณ์ด้วยนะคะ เด็กๆอยู่บ้านช่วงนี้อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ